สวัสดีพี่ๆกู้ภัยนะครับที่จะช่วยน้ำท่วมเขตแปดหรือว่าลาดอุทิศนะครับผมเจอทางเข้าแล้วครับผมเจอทางเข้าเนี่ยประมาณ สามสี่ ทุ่มนะวันนี้คืนนี้เพราะว่าผมต้องการเอาของไปให้ลูกครับแล้วก็เรือผมไม่สามารถขนของได้เยอะๆนะครับเพราะผมอ่ะเจตนาวิ่งไปหาลูกที่ลาดอุทิศเขตแปดเออซึ่งมันไม่มีเรือเข้าไปเลยผมเข้าไปนะสองข้างทางมีแต่คนตะโกนขอความช่วยเหลือครับมันเป็นอะไรที่สะเทือนใจมากๆมัน คือเขาไม่มีน้ำกินแล้วครับแล้วน้ำผมอ่ะมีแค่แพ็คเดียวซึ่งลูกผมอายุแค่ ห้าขวบ พี่ๆกู้ภัยนะคลิปนี้ผมขอให้พี่ๆกู้ภัยหรือว่าพี่ๆที่มีเรือลำใหญ่นะครับดูคลิปนี้ ผมจะบอกทางเข้านะครับ ตอนนี้นะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นสะพานโคกเมานะครับพี่ๆตรงนี้จะเป็นสะพานโคกเมา ซึ่งผ่านไม่ได้ตรงนี้ผ่านไม่ได้แล้วรถผ่านไม่ได้ พี่ๆต้องหาทางอ้อมมา อ้อมมาจากควนลังครับแล้วก็มาจอดตรงนี้เลยจุดจอดเรือจุดลงเรือครับ พี่ๆลงเรือเสร็จแล้วพี่ๆวิ่งมาทางใต้สะพานโคกเมาครับ ลอดมาเลย แล้วก็วิ่งเข้าเส้นนี้ เส้นนี้ตรงนี้มันจะเป็นหนวดใหญ่ พี่ก็เลาะมาเรื่อยๆครับเลาะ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 มาเลยซอยท่าไซนี่แหละ พี่เลาะมาขับเรือเลาะมาเรื่อยๆครับ วันนี้เครื่องผมสิบห้าแรงนะครับเรือสิบสองฟุตวิ่งเข้ามาได้ ผมว่าพวกพี่ๆทำได้ครับผมเชื่อ พี่ๆวิ่งมาเรื่อยๆครับ พอพี่ๆวิ่งมาถึงจุดนี้นะครับจุดตรงนี้มันจะมีร้านอยู่ตรงเนี้ยมันจะมีร้านร้านอาหารหรือว่าร้านคาราโอเกะอะไรสักอย่างครับแล้วก็บนพานตรงนี้ไม่สามารถ ข้ามได้รถจอดเต็มเลยจุดตรงนี้นะครับมีรถ มีรถเยอะมากพี่ๆก็ต้องขับระวังหน่อยนะครับผมขับกลางคืนผมมองว่า ถ้าผมขับได้พรุ่งนี้ตอนเช้าพวกพี่ๆขับได้แน่นอนอ่ะ พอพี่ๆมาถึงตรงนี้พี่ๆก็เลาะลอดใต้มันจะเป็นไฟดวงเล็กๆอยู่ของร้านพี่ๆเลาะมาเลยลอดใต้เข้ามาทางในร้านเขาเลยครับเสร็จแล้ว พอเข้ามาทางในร้านเขาเนี่ย พี่ๆก็ขับ ขับขับเรือขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันจะมีช่องต้นไม้ ช่องต้นไม้มันไม่ใหญ่มากนะครับมันต้องเลาะไปเรื่อยๆครับพี่ๆก็ขับพุ่งข้ามมาเลย พุ่งข้ามตรงนี้มาเลย พุ่งข้ามมาตรงนี้แล้วก็พี่ๆขับสวนน้ำขึ้นไปครับ สวนน้ำขึ้นไป แล้วพี่ๆมองมาทางซ้ายครับมันจะมีหมู่บ้านอยู่ มองมาทางซ้าย พี่หาช่องเข้าเลยครับวันนี้นะครับที่ผมทะลุเข้ามาได้เนี่ยผมเข้าช่องนี้ครับ ผมเข้าช่องนี้ แล้วพี่ๆก็จะทะลุ ผ่านหมู่บ้านมาหมู่บ้านสองข้างทางตรงนี้เขาก็ไม่มีน้ำไม่มีข้าวไม่มีอะไรกินแล้วนะครับ แต่ผมอ่ะคือผมต้องไปช่วยลูกผมก่อนพี่ๆ ทีนี้พี่ๆก็ทะลุมาตรงนี้แล้วพอทะลุมาตรงนี้พี่ๆก็วิ่งตรงไปเลยมันจะเข้าเขตแปดได้ ทางนี้เลยครับที่ผมไปคืนนี้ที่ผมหาเจอนะ ทางอื่นผมบอกเลยว่าไปยากมากมีแค่ทางนี้ทางเดียว ที่สามารถไปได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ผมให้ดูประมาณนี้ครับ ตอนเนี้ยตีสองกว่าแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ถ้าพี่ๆเห็นคลิปนี้หรือว่ายังไงพี่ๆทักที่ช่องอยู่กับสิงห์ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมถ้าไม่เข้าใจสะพานเนี้ยว่าไปยังไงพี่ๆทักมานะครับ แต่ว่าผมคลิปเนี้ยคือผมอยากให้พี่ๆกู้ภัยได้เห็น เพราะว่า คือคนมาขอความช่วยเหลือ ผมเข้าใจครับว่าทุกคนเดือดร้อน แต่ว่าคือมัน เรือผมมันเล็กครับ ขนของก็ไม่ได้ วันนี้ผมเรือขับไปผมบอกให้ว่ามันเร่งไม่ขึ้นเลย เพราะว่าน้ำมันแรง แต่ว่า ผมต้องไปหาลูกผม ผมก็ทำมันสำเร็จไปถึงลาดอุทิศได้ เขตแปดน้ำแรงมากนะครับ ลาดอุทิศน้ำแรงมาก แต่ว่าเครื่องสิบห้าแรงไปได้ ผมมองว่ายังไงเครื่องพวกพี่ๆใหญ่กว่าสิบห้าแรงแน่นอน ขอให้พี่ๆไปได้นะครับ พรุ่งนี้ผมจะพยายามหาเรือใหญ่เพื่อหาข้าวหาของหาน้ำไปให้เขากิน แต่ไม่รู้ว่าผมจะหาเรือได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรือผมมันเล็ก โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ขอกินยาแล้วก็นอนก่อน พรุ่งนี้แปดโมงไปลุยต่อครับ สวัสดีครับ